อันนี้ติดอะไรมาให้ดูนิดหน่อยเดียว
เออมีคนแอบมาดูกันเยอะ
ครับ
อ่ะ
ผมคิดว่าในเมืองไทย
ค่ะ
ไม่มีใครเคยเห็น
ไม่มีค่ะ
นะครับมีที่เดียวครับ
ที่ไหนคะ
ที่จังหวัดตรัง
อ๋อ
อำเภอย่านตาขาว
อืม
ศาลเจ้าพระ108 109นะครับ
โหต้องไปถึงตรังใช่หรอ
เขามีเจ้าเตาไง
เหรอ
เขามีเจ้าเตาที่อื่นยังไม่ให้ความสำคัญของเจ้าเตา
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
อันนี้เป็นเตาทองคำนะ
ของแท้ป่ะอาจารย์
แท้ที่
เอาจริงโอ้จะได้เลิกรายการแล้ววิ่งไปเลย
พ่ นสีทองท่านผู้ชมดูข้างในนี้เนี่ยครับ
ฮะ เออ ค่ะ
มันจะมีเนี่ยคล้ายๆคล้ายๆมันเป็นพลังที่ว่าดินห้ามงคลเนี่ยแต่เที่ยวนี้เป็นทองหมด
เหมือนเหรียญป่ะ อ๋อ อืม
อันนี้เขาไปวางตรงไหนรู้ไหม
ที่ไหนอะ
ท่านผู้ชมยังไม่เคยไม่
ไว้ในครัวป่ะ เออ
อันนี้จะอยู่เป็นแท่นของเทพเจ้าครับ
อืม อ่ะ
ที่หน้าโต๊ะเทพเจ้าเนี่ยจะมีแท่นยาวๆอยู่อันหนึ่ง
ค่ะ
แล้วเขาก็จะเจาะรูและเอาอันนี้ลงไป
อ๋อ
นะฮะลงไป
ที่ตรังอะเหรอ
ครับที่อำเภอย่านตาขาวเนี่ย
อืมค่ะ
เสร็จแล้วเวลาเราไปไหว้นะครับ
ค่ะ
ให้ซื้อผลส้มไปหรือผลไม้ไปที่เราต้องกินด้วยนะครับแปลว่าผลชุดนี้เราเอากลับบ้าน
อืม เอ้า อ๋อคือแบบไม่ใช่ไหว้แล้วทิ้งไว้เอาเก็บกลับมาหมดเลยเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ แล้วตรงนี้วางจาน
เออ ค่ะ
และวางแล้วขอพรกับเจ้าเตา
โอ้
เพราะเตาครัวนั้นให้ความสำคัญของอาหารการกินดูแลแม่บ้านให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขไม่มีเรื่องทะเลาะวิวาท
อื ม อ
เพราะท่านืเกิดมาหรือเป็นเทพมาเพื่อชดใช้กรรมผู้หญิง
ม อ๋อ
เพราะเจ้าเตาเนี่ยทำให้ผู้หญิง ช้ำใจมาก
จริงเหรอ
เนี่ยมันมีสองอย่างนะครับเราเคยพูดนะ
อืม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 
เจนเราเคยพูด
อืม
ในฮ่องกง
ค่ะ
ผู้ชายไม่ไหว้พระจันทร์
อืม อืม
ผู้หญิงไม่ไหว้เจ้าเตา
นั่นทำไมอ่ะ
ฮะมันมีตำนานสองตำนาน
เอาเหตุผลเหตุผลเหตุ
เอาไม่ไหว้เจ้าเตาก่อน
อ่ะไม่เป็นเจ้าเต่าเพราะอะไรอ่า
ครับไม่ไหว้เจ้าเตาเพราะว่า สมัยก่อนนะครับโบราณก่อนที่จะเป็นเจ้าเตามีบุรุษหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าจางเซง
ค่ะ
นะจางเซงเนี่ยเป็นคนที่คหบดี อิบอ้วนท้วน
อ่ะ
แล้วเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใส
อืม
เหมือนพระเวสสันดรของในชาดกของเรา
ค่ะ
พี่นั้นมีแต่ให้
อืม
แต่งงานกับ สาวคนหนึ่งก็คือรักกันอย่างดีไม่มีอะไรครับ
อ่ะ ค่ะ
แต่แกเป็นคนชอบแจก
ค่ะ
ใครมาเดือดร้อนให้ครับ จากคหบดีแจกจนหมดสตังค์นะครับ
หมดตัวเลยนะ
หมดตัวครับ
โอ้โห
หมดตัวทำยังไงได้อับอายลูกเมีย
ค่ะ อืม
หนีครับ
อืม
ออกจากบ้าน ไปขอทาน
โอ้ควรไหมเนี่ย
ขอทานขอได้เท่าไหร่ก็แจกเขาหมด
เออ เอาอีกแล้ว
มันเป็นอย่างนี้นะครับ
ครับท่านเออ
ถือว่า
ลูกเมียลำบากอย่างเงี้ยเหรอเออ
ลำบากครับ ขอไปขอมาหายไป
เออ
7-8 ปี
อืม
วนกลับมาอีกทีหนึ่งมาถึงบ้านอยู่บ้านหลังหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ หิวโซหมดแรงเลยครับ
อ่า
หมดแรงก็เข้าไปบ้านหลังนี้ก็พวก
อืม
ลูกน้องคนใช้ครับก็เรียกไอ้เฮียแปะนั่งโต๊ะนี้ก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ
เดี๋ยวจะทำอาหารให้กิน
อ่า
ก็เอาเลย ทีนี้ ครัวคนจีนท่านที่ไปพวกเชียงใหม่ทางเหนือเนี่ยจะเห็น
อืม ค่ะ
เตาใหญ่มาก
อืม
ตรงกลางมีหลุมแบบคนเข้าได้อ่ะ
โอ้โห
ใช่ไหมแล้วก็กระทะใบบัวใหญ่ๆคือบ้านที่คหบดีเนี่ยจะสามารถเลี้ยงครอบครัวได้
อ๋อ อ๋อ
ถูกไหมก็จะเยอะมากทำเลี้ยงคน
อ๋อ
ก็โอ เคนั่งที่โต๊ะอาหารแล้วก็มีเตาอยู่ข้างๆ
อืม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  ค่ะ
นะครับแล้วทีนี้คนใช้ก็ผัดกับข้าวให้กิน
ใช้เตานั้นเลย
เตานะผัดกำลังผัด
เออ ค่ะ อืม
พอดี
อ่ะ
กำลังนั่งอยู่บนโต๊ะมองผ่านหน้าต่าง
ค่ะ
เห็นสาวคนหนึ่งหน้าตาดี
อืม
อิ่มเป็นคนใจบุญกำลังเดินมาเฮ้ย
อ่ะ
ลูกน้องต้อนรับแขกตัวเองมาดูว่าแขกได้กินได้อะไรมั่ง
อืม อ่ะ
ผ่านมาจำได้ตายแล้วแค่นี้ She is my wife
ว้าว
นี่เป็นเมียเรานี่
<laughs> กลับมาเจอกัน
กลับมาเจอกันโดยบังเอิญ
อ้อ อือ
ด้วยความละอายและความรู้สึกผิดที่ต้องทิ้งไปและตัวเองไปเที่ยวแจกจ่ายทำอะไรก็ไม่รู้ เข้าไปหลบ
ในเตานั่น
ในเตา นะ
เออ
ยอมตาย
เนาะ
นะครับกลัวเมียเห็นแล้วรู้สึกว่าเรา มันใช้ไม่ได้อ่ะมันใช้ไม่ได้เลยก็เลยตาย
เนาะอืม อื
พอตายไปแต่ขณะที่ตายหนึ่งบุญกุศลที่ให้
ม ค่ะ
แจกไปทั้งหมด
อ่า
ชีวิตไม่มี ผมว่าคุณทำไม่ได้
เออ
เจนก็ทำไม่ได้
ไม่ไหว
คืออย่างนี้
เออ
เราไม่มีอ่ะ
เออ
มีเหลือ10 บาทแต่คนมาขอเขาควักให้ทั้ง10
อืม
บาท
มันเกินไปนะ
อย่างเราถ้าสมมติใจดีจริงๆขอสักห้า
2 บาทนะ
ขอเจนยังโลภท่านผู้ชม
<laughs> โอ๊ย <laughs> เหนียวกว่าอีกเหนียวกว่าอีกนะเออสองบาทอ่าอืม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 
ขอสักห้าไว้หรือสักครึ่ง เพื่อ
อืม
เกิดอุบัติเหตุหาไม่ได้อีกใช่ไหมแต่นี่แกเท่าไหร่ให้ขอผ่านมือเงินผ่านมือ
อืม เออ
เมื่อเงินผ่านมือมากเลย
เออ อืม
ขึ้นไปเง็กเซียนฮ่องเต้ว่าไอ้คนนี้นะเป็นคนที่ให้
ค่ะ
เพราะฉะนั้น มอบ
อืม
ความศักดิ์สิทธิ์หรือว่า หรือจะกลายเป็นผู้ที่ให้
อืม
แล้วกลับไปชดเชยแม่บ้านเสีย
อ๋อ
ให้ไปเกิดเป็นเจ้าเตา
โอ้ยตำนาน
ถูกแต่งตั้งเป็นเจ้าเตา
ค่ะ
ก็เรียกว่าฮกเต็ก เจ้ากุง
อืม อืม
ฮกอ่ะฮกก็คือบุญวาสนา
อ่า
เต็กผู้ยิ่งใหญ่เจ้าคุงคือเจ้าแห่งเตา
อื ม อ่า
เพราะคนจีนถือ3ปัจจัยหลักในวิชาฮวงจุ้ย
ค่ะ
สุดยอด
อืม
ประตู
ค่ะ
ห้องนอน
อืม
และเตาไฟ
อื
ได้หนึ่งในเทพ3องค์นะ
ม น่า
นี่เพราะฉะนั้น ที่บอกว่าผู้หญิงไม่ไหว้เจ้าเตาเพราะหมั่นไส้ทิ้งเมียไป
เออเนาะ
เนี่ยก็เลยกฎเกณฑ์นี้แต่ท่านเมื่อกลับมาแล้วนะครับก็จะคนจีนจะไหว้เจ้าเตาตลอด
อืม อื
แล้วเจ้าเตา
ม
มีเจ้าองค์เดียวเท่านั้นที่อยู่กับมนุษย์แล้วสามารถขึ้นไปบนสวรรค์ได้
ค่ะ
ก่อนตรุษจีน
อืม
ที่เราเรียกกันว่าซิงเจียทีเจ้ากลับสวรรค์
อ่า อืม
ไม่ใช่ตีจู้นะ
ค่ะซิงเจียทีคือเจ้าเตา
คือเจ้าเตาองค์นี้ที่แท้ๆเพราะฉะนั้นเราจะเห็นการไหว้เจ้าเตา
อื ม อืม อืม
ตอนก่อนตรุษจีน นะฮะท่านจะกลับจะมีการไหว้ต่างๆที่บนเตา
อ่า